อย่างเนี้ยเพราะว่าที่อาจารย์พูดคือ
นครยักษ์ตำบล
ลูกศิษย์ถามแล้วก็มาปรึกษาบ่อยมาก
ไทยเจริญ อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ส่วนใหญ่เวลาอาจารย์ตรวจดวงชะตาทุกวันพฤหัสก็จะเจอคำถามแบบนี้แหละครับ ประจำเลย ทำไมฉันทำบุญก็มากถึงไม่เคยถูกหวยเลย นะ แกเนี่ยถามผิดถูกหวยแดกเป็นเรื่องปกติถ้าแกถูกหวยนี่เป็นเรื่องผิดผิดประเภทนะเขาโดนแดกกันทั่วประเทศแกจะมาถูกอยู่คนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ อย่างนั้นนะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจตัวเองนะครับทุกอย่างมีมิ่งขวัญมีกำลังใจชีวิตเราเกิดมานะครับระหว่างกลางเกิดขึ้นและจะดับไปมันอยู่ช่วงกลางช่วงกลางนี้แหละครับเราจะทำยังไง นะครับให้คนจดจำเรา การเป็นแชมป์เนี่ยมันง่ายครับ แต่การที่เราจะรักษาแชมป์ไว้มันยากกว่า นะครับเปรียบเสมือนความดีนะครับทำความดีไม่ต้องอวดใคร นะครับ เพราะให้เราทำไปสิบปีก็ไม่มีใครอยากรู้ว่าเราทำอะไร นะแต่ถ้าเราทำความเหี้ยแค่เขาเดินผ่านหน้าด่าแม่เขานี่รู้ทั้งตำบลแล้ว นะฝากนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับชีวิตคนเราขึ้นปีใหม่มาแล้วอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าติดตามตัวเรามาเป็นความทุกข์นะครับไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ มีเพื่อนเราอยู่สองคนที่ไม่เคยทรยศเลย นะอาจารย์จะบอกให้เพื่อนเราสองคนที่ไม่เคยทรยศเลยนั่นคือหนึ่งสมุดสองปากกา นะครับเล่าให้มันฟังเสร็จแล้วก็เอาไปเผาทิ้งมันไม่เคยเอาไปพูดต่อเลย ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราไปเล่าให้คนข้างๆเราฟัง สิ่งหนึ่งที่เราจะได้คือหนึ่งกำลังใจสอง เขาตอกย้ำทำให้เราเสียใจเพิ่มเข้าไปอีก นี่นะครับเพราะฉะนั้นจงเชื่ออาจารย์อาจารย์ทำประจำนะครับเวลามีทุกข์ก็เล่าให้มันฟังแล้วก็เผามันทิ้งไปได้ระบายแล้ว นะครับก็ฝากไว้นะครับทุกคนก็จะได้มีความสุขแล้วก็ชีวิตท่านก็จะได้หมดทุกข์แล้วก็จะได้มีความสุขเหมือนคนอื่นเขานะครับ
เดี๋ยวจุดธูปก่อนนะคะ จุดธูปแล้วกล่าวคำอันนี้เดี๋ยวลงไปด้านล่าง
ตรงกลาง ให้จับมือกัน ได้รับฟังนะครับ ให้เห็นบรรยากาศสดๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นการตก ฟ้า จะได้ให้ จะได้นั่งฟัง มาเข้าประกอบกิจกรรมด้วยเนาะ ท่านจะได้เห็นกับ ขั้นตอนการจัด นะครับ
ใส่ห้าบาทสิบบาทได้นะคะเพื่อเป็นการต่อชะตาของ ค่ะ เดี๋ยวนำสังจะขวดเป็นคนการสวดนะคะ คะ ชุดก็นี่ก็ได้นะชุดก็บาท ค่ะเรา
เอานี่ใส่ด้วยนะกระดาษที่เขียนมันเป็นที่อยู่
รถจีป่ะ เมื่อคืนนี้เขาว่าดับแล้วนะ เมื่อเช้าพี่มาเข้าไป น่าน่าจะไม่ได้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พร้อมแล้วนะครับลูกศิษย์ท่านใดที่จะเข้าพิธีสวดพานยักษ์ให้ไปบูชาพานครูนะครับเมื่อบูชาพานครูเสร็จแล้วให้ท่านเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่ในกระดาษสีขาวและใส่ไว้ในพานครูเสร็จแล้วอายุท่านเท่าไหร่นะครับให้ต่ออายุไปหนึ่งบาท อย่างสมมติสี่สิบห้าก็ให้ใส่สี่สิบหก นะครับ ให้ต่ออายุท่านอย่าใส่พอดีอายุนะครับนำปัจจัยใส่ในพานครูไว้และให้ถือไว้กับตัวนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นั้นไปผูกด้ายสายสิญจน์ให้ท่านนะครับระหว่าง ที่ผูกด้ายสายสิญจน์เราอยากนั่งตรงไหนก็บอกให้เขาผูกนะครับไม่ต้องปีนขึ้นเองนะครับเดี๋ยวจะตกลงมาขาแข้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจัดการให้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาหันหน้านะครับให้หันหน้าไปหาทางพระ นะครับหันหน้าไปหาทางพระมนต์พิธีนะครับหรือหันไปหาทางองค์พระท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโน นะครับก็ไปต่อแถวนะครับแล้วก็บูชาชุดไหว้บูชาพานครูเสร็จแล้วเมื่อได้พานครูมาเสร็จแล้วนะครับ เมื่อได้พานครูมาเสร็จแล้วก็ให้ท่านนั้น ไปเขียนชื่อนะครับนามสกุลใส่กระดาษแล้วก็นำปัจจัยใส่ในพานครูไว้ต่ออายุตัวเองนะครับต่ออายุตัวเองทุกคนนะครับเพราะเรามาทำการสืบชะตาต่ออายุนะครับในการสวดพานยักษ์ใหญ่และพานพระในวันนี้นะครับ
ห้าเก้า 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 ไหว้นี้ห้าเก้า ไหว้เฉพาะอันนี้ห้าเก้า เนี่ยอันแรก ฮะ โอ้พานยักษ์ไม่รู้ แต่ไหว้จากนี้ก็ห้าเก้า ไม่ไม่แดง เดี๋ยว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  อ่าโอเค ถือไว้สิ ก็ก็ท่องตามนั้นแหะตามป้าย ขึ้นไปข้างบนก็เอา น้ำแดงเปิดฝาวางถวาย
เออที่เองนั่งเมื่อกี้นั่นแหละ ให้เอาตังค์ใส่
ก็น้ำหวาน
บริเวณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ได้มีนามชื่อว่าดินแดนนครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณที่โคราช นะครับเนื่องจากว่าเมื่อวันที่ สิบแปด อาจารย์ได้ทำการลาสิกขา นะครับจากสมณเพศมาเป็นฆราวาส แล้วก็ได้มีลูกศิษย์นะครับที่เป็นคนในพื้นที่ บ้านซับตะคอ คือหลวงพ่อชำนาญ รุ่งยอดกานะครับได้เป็นผู้บริจาคที่ตรงนี้จำนวนหนึ่งไร่
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ในการสร้างนครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโนเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและก็เป็นมิ่งฝันกำลังใจให้แต่ชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาชาวตำบลไทยเจริญและอำเภออื่นๆในจังหวัดโคราชแล้วก็จังหวัดอื่นๆครับจึงได้เกิดดินแดนนครยักษ์เกิดขึ้นนะครับและเราก็ได้มีคณะลูกศิษย์ลูกหานะครับหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมากแต่เราก็ได้นำปัจจัยหรือว่าเงินที่ได้มาในตรงเนี้ยไปช่วยเหลือทางด้านสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการกีฬาทางด้านการศึกษาและก็กำลังล่าสุดนะตอนนี้คือเรากำลังจะทำการ ทอดผ้าป่าเพื่อทำการสร้างโดมหลังใหญ่ให้แก่โรงเรียนบ้านซับตะเคาะในวัน ที่ สิบสี่ เมษายนนะครับเราจะทำการทอดผ้าป่าในการสร้างโดมหลังนี้นะครับทางผู้นำชุมชนพร้อมกับคณะกรรมการโรงเรียนนะครับก็ได้มาทำการขอให้อาจารย์นั้นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดสร้างโดมหลังนี้หน้าฟ้างเนี่ยคือ ยี่สิบ เมตรยาว สามสิบ สูง เก้า เมตรครับ
ในส่วนของนครยักษ์เนี่ยเราเข้ามาเนี่ยเราจะมีอะไรบ้าง
ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับนครยักษ์ที่เข้ามาอันดับแรกเลยจุดที่หนึ่งเลยคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าหลวงพ่อพุทธศิลามหามงคลชัยในนามหลวงพ่อเงินพันล้านนะครับพร้อมกับเศรษฐีนวโกฏนะครับ จุดที่สองจะเป็นองค์แม่ย่าโมนะครับเป็นวีรสตรีของแผ่นดินโคราชนะครับเป็นเจ้าเมืองเลยจุดที่สามก็จะเป็นการบูชาขอพรกับองค์พญานาคราชนะครับหรือว่าพญาดำแสนสิริจันทรา ในตระกูลคันหาโคตมะนะครับเป็นเจ้าเป็นพญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำอันดามันนะครับจุดที่สี่จะเป็นการไหว้ขอพรองค์พระท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโนหนึ่งเดียวในประเทศไทย จุดที่ห้าก็จะเป็นการไหว้ลูกๆกุมารนะครับหรือว่าศาลเจ้าทรัพย์กุมารพันล้าน จุดที่หกก็จะเป็นการเจิมฝ่ามือณแก้วสารพัดนึกณดวงดีณดวงเศรษฐีนะครับณเส้นวาสนารับโชคใหญ่จับเงินล้านแต่การเจิมฝ่ามือในจุดที่หกเนี่ยไม่ได้เป็นการพลิกหรือว่าเป็นการแก้ไขเส้นลายมือเดิมเป็นการเพิ่มเติมให้เส้นลายมือของเดิมของเราเนี่ยมี อ่าเขาเรียกว่าอภินิหารหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะบางคนอาจจะเป็นเส้นลายมือขาดถุงเงินที่เส้นลายมืออาจจะมีรูรั่วเราก็ใช้น้ำมะอะอุนะครับเป็นการไปอุดหรือเป็นการไปเพิ่มเติมให้เส้นลายมือตรงนั้นน่ะมีอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาให้เป็นเหมือนเดิมเท่านั้นครับ
อยากจะบอกถึงความเชื่อของคนทั่วไปยังไงเกี่ยวกับความเชื่อในที่ตรงนี้เรามาสร้างเพื่ออะไรแล้วก็มีความเชื่อหรืออยากให้คนอื่น พูดคิดถึงความเชื่อของเรายังไงบ้าง
คือความเชื่อที่เกิดขึ้นนะตรงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยที่มาสร้างอย่าง เจ้าของที่ที่เขายกให้เนี่ยเขาก็ได้รับความ ได้รับพรจากองค์พ่อเท้ามหาพรหมเวสสุวรรณโนนะครับในหลายๆเรื่องเขาถึงยกที่ตรงนี้มอบถวายนะครับแล้วก็ความเชื่อตรงนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครที่ได้รับชม ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมว่าเขาเชื่อหรือเขาศรัทธาแต่ละที่ไปไม่เหมือนกันครับบางทีเราไปจุดจุดนั้นอาจจะไม่ได้ อยู่ในเขาเรียกว่าเคมีอาจจะไม่ตรงกันหรือว่าบุญสัมพันธ์อาจจะไม่มีด้วยกันแต่หลายๆคนที่เข้ามาไหว้องค์พระเท้ามหาพรหมเวสสุวรรณโนส่วนใหญ่บุญสัมพันธ์ครับ ก็จะมีการมาเล่าให้อาจารย์ฟังว่า เนี่ยองค์พระเท้ามหาพรหมเวสสุวรรณโนเนี่ยไปตามในนิมิตฝันว่าได้มากราบก็เลยอยากมาส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นครับแล้วมาเขาก็ได้ความประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการค้าการขายรวมแม้กระทั่งโชคลาภครับ
อันนี้ขออนุญาตสอบถามส่วนตัว ตบท้ายนิดนึงเกี่ยวกับการลาสิกขาบทนี่คือเราเราลาเพราะสาเหตุอะไร
สาเหตุที่อาจารย์ลาสิกขาบทเนี่ยคือด้วยคณะสงฆ์ของจังหวัดโคราชนะครับตั้งอธิกรณ์ขึ้นมานะครับสอบสวนอาจารย์เนื่องจากว่ามันมีข้อกล่าวหานะครับที่ออกตามสื่อตามโซเชียลนะครับและพอมาตั้งอธิกรณ์สอบสวนแล้วมันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่สื่อได้ออกไปนะครับก็เลยอยากจะให้อาจารย์นั้นนะได้ระงับการเผยแพร่ของสื่อก็คืออยากให้อาจารย์กลับไปอยู่ที่วัดอุปชาก็คือที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์แต่อาจารย์เล็งเห็นแล้วว่าถ้าอาจารย์ไปทางนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามหรือว่าชาวบ้านที่เขา สร้างการค้าการขายเป็นตลาดของเดิมๆอยู่เนี่ยครับที่เขาเริ่มสร้างเต็นท์สร้างโต๊ะขึ้นมาเนี่ยเขายังไม่ได้ขายของเลยเราเหมือนเราเอาตัวรอดอาจารย์ก็เลยตัดสินใจลาสิกขานะครับพอตัดสินใจลาสิกขาคุณพ่อชำนาญมุ่งยอดกลางท่านก็เลยมอบที่ถวายแล้วก็จะได้ให้ชาวบ้านที่เคยค้าขายอยู่ในวัดซับตะเคอหรือวัดอดีตที่อาจารย์ลาสิกขานะครับได้มีการมาดำเนินอาชีพอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเองครับอาจารย์ก็เลยตกปากรับคำว่างั้นเราก็จะก้าวไปพร้อมๆกันเราจะไม่มีวันทิ้งกัน นี่แหละครับคือเหตุผลของการลาสิกขา
ครับขอบคุณครับอาจารย์ ครับ